สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว wanraya ม่วงคำ ชื่อเล่นชื่อสีวันนี้นะคะ สีก็จะมาพูดถึงเรื่องงานอดิเรกที่สีชอบทำกัน
สีชอบทำก็คือสีชอบอ่านนิยายค่ะสีเนี่ยมีแอปอ่านนิยาย2แอปเดี๋ยวสีจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ นี่นะคะ2แอปนี้นะคะก็เป็นแอป Read Alike กับแอป Joylada ค่ะคือ2แอปเนี้ยเป็นแอปที่แบบว่าโด่งดังมากค่ะในการอ่านนิยาย
ชอบทำนะคะสีก็ชอบไลฟ์ใน IG ค่ะ เพราะว่าสีได้คุยกับเพื่อนๆ ทุกคนที่แบบว่าเรายังไม่สามารถเจอหน้ากันได้ แล้วก็แบบมาไลฟ์แล้วเราก็มาคุยกันในไลฟ์แบบมาคอมเมนต์คุยกัน
พูดไปก็เป็นงานอดิเรกที่สีชอบทำอยู่เป็นประจำนะคะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่แบบว่าไม่มีอะไรทำหรือว่าคิดว่าจะทำอะไรไม่ออกก็ลองไปทำตามได้เพราะว่ามันสีรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบผ่อนคลายมากแล้วยิ่งการไลฟ์กับเพื่อนใช่ไหมเราก็แบบว่าสามารถคุยกับเพื่อนเราสามารถทำความรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับเพื่อนได้โดยการที่ไลฟ์เพราะว่าแบบเทคโนโลยีทุกคนเดี๋ยวนี้มันก็แบบก้าวกระโดดพุ่งผ่าน ไปเยอะมากๆแล้วค่ะก็ขอบคุณค่ะ